สวัสดีครับ พบกับไปหาเลาะแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหม่ำๆกันตามเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโครงการ Circle ราชพฤกษ์ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาหม่ำสลัดนะครับ ก็คือโอ้กระจูนะ เริ่มต้นกันด้วยอาหารสุขภาพสักหน่อย โอ้ น้ำเปล่ายังเป็นเพอร่าที่แบบเอกกับโอ้กระจู ว้าว ขนมปังมีความกรอบ เอาไปจุ๊บกับอัลฟอแล้วแบบหอมดีอ่ะอัลฟอไม่ได้ฉุนเกินไป ตัวซุปก็คือมีความหอมนะ อุ้ยน่าสั่งนะ ใครมาก็ต้องสั่ง ละมุน มาแล้วสลัดปลากระพงของเรา อุ้ย มีทุกอย่างเลย มีผัก มีมะม่วง มีลูกเกด
เราจะคนมันยังไงเนี่ย
อุ้ยดูสิ สลัดปลากระพง โอ้โห คำใหญ่มาก ผักก็สดกรอบ ปลาก็กรอบนอกนุ่มในปลาทอดได้ดีว่ะ อร่อยอ่ะ ชอบมาก เมนูที่ควรสั่งจริงๆ มาแล้วจ้าซี่โครงหมูสะพานโค้งจ้า
โอ้ใหญ่มาก
ว้าว โอ้ใหญ่มากชิ้นเนื้อนี้ นี่คือไซส์อิสนะครับทุกคน เนี่ย หั่นเสร็จแล้วต้องมาคุยซอสอะไรอีกเปล่า นี่ อุ้ย มีความบาร์บีคิวหวานๆ ซอสบาร์บีคิวหวานนุ่ม มันไฟทอดแบบเอ้ยมันแบบ มึงแล้วมันกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะเนี่ย แล้วก็มีความหอมเค็มๆอ๋อดีจังเลย คุยซอสโชว์ เอานึกว่าจะเข้าปากเลย
บ้าใหญ่มาก
นี่
อืม
บาร์บีคิวไหม มันจะหวานๆเนาะ
ดีมาก
อย่างเงี้ยเพื่อนน่าจะชอบ
อืม
แต่ ดูสิมีไข่กุ้ง อ๋อเป็นลาบแล้วเป็นบุญเส้น อ๋อมีไข่กุ้ง มีเห็ดหูหนู มีหมูยอ ว้าว อร่อยนะ ผักชี ไม่จังกวางแล้ว ก็ลาบอะเนาะ เวอร์ชันลาบแบบผู้ดีผู้ดี เป็นไงแบบห่อผัก
ใหญ่มาก เออแสดงว่าเข้ายังไง
เป็นไง อร่อยข้าวๆอ่ะ ดูเนื้อฝั่ง อร่อย อร่อยเลย เหมือนในขนมปังจะมีไส้นิดหนึ่งอะไรก็ไม่รู้แต่ดูดีเชียว นี่อุ้ย มันคืออะไรอ่ะน่าจะกระเทียมมั้งชิมก่อน แต่มันจะเค็มๆหน่อยเป็นทรัฟเฟิลที่ทาด้านในของขนมปังก็เค็มๆดีจัง ชอบที่มันไม่ได้แบบว่าไม่ทรัฟเฟิลเกินไปอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูก เคยไปกินพวกที่เรากินป๊อปคอร์นกินขนมอะไรที่มันเป็นกลิ่นทรัฟเฟิลอ่ะ มันจะกลิ่นแรงมากเข้าใจไหมมันจะกลิ่นแรงอ่ะแต่อันนี้มันไม่แรงขนาดนั้นอ่ะ มันพอดีหอมๆอ่ะชอบ เนื้อติดกระดูกยังเหลือเลยอร่อยอ่ะ เฮ้ยมันนิ่มจริงด้วยตังกระดูกอ่ะ ไม่อยากแทะใช่ไหมล่ะ
จิ้มไหมจิ้มไหม
ไม่จิ้มมันไม่เยอะแล้วโอ้ดีเลยอ่ะ
ฟินเวอร์
เฮ้ยกระดูก บอย อิ่มมากเลยนะครับจะบอกว่าปริมาณของจานหนึ่งมันเยอะมากนะครับทุกคนก็คือมีความกินเหลือด้วยถ้าใครมาก็ต้องดูดีๆเพราะว่าจานหนึ่งมันใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไป เดินชมโครงการเดินเล่นถ่ายรูปแล้วก็ ดูขนมกันต่อนะครับ โอ้ยที่นี่คือร้านขายเยอะมากมีคาเฟ่มีแบรนด์เสื้อผ้า ว้าว เอ้ยน่ารักจังโอ้ยเดี๋ยวได้จะตูด
น้องจะฉี่แน่เลย
เอ๊ะ
นี
ว้ายน้อง่ฉี่จนได้ฉันเก็บหลักฐานได้นะ เข้าไปในร้าน Krispy Kreme
แบบสไตล์ฮาโลวีนมีสกูปปี้ดูไปดูด้วย
มีสกูบิดูบิดูบิดูมีสกูบิดูบิดูบิดูมีสกูบิดูบิดูบิดู มีอะไรมึงพูดผิดเหรอ
เอา original ชิ้นหนึ่งค่ะ
อุ้ยเขาเป็นธีม
มีแล้วปะ
ไม่ ฉันอิ่มฉันไม่ใช่เหมือนเธอ ที่นี่คือใหญ่มากนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีเลย วันนี้ไม่มีแดดด้วยก็มาเดินชมกัน มีของเยอะมากนะ มีโซนที่จะเป็นโซนอาหาร โซนกาแฟคาเฟ่ โซนครอบครัวนะ มีที่ไหนพิเศษเด็กๆด้วย เยอะไปหมดเลย มีตรงที่เล่นโยคะ โอ้ย ดีอ่ะ นอกจากเป็นร้านที่เรารู้จักกันทั่วไปแล้ว แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมมากมายเลยนะ เยี่ยมไปเลย ดูดิ ทำเล็บทำผมก็มี ว้าว ว้าว ไม่สนุกอ่ะ
ลองปล่อยขาซิว่าใครชนะ
นี่ไม่ มันเป็นโยก มันเป็นสปริง แต่กูต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นมึงจะไม่โยกเพราะมึงอ้วน
แรงมาก
เฮ้ย บ้าเบ้าบ้าเบ้า โอ้ ไปแล้ว
เอ้ยสีสวยจัง สีนี้น่ารักมากเลย
โอ้ยน่ารักไหน เออหวานน่ารักน่ารัก
เย้
อร่อยนะราคาร้านนี้เริ่มที่ 25% ชบาแต่จะบอกว่าก็
อืม อืม
25% ดีแล้วนะไม่ต้องเพิ่มถ้าคนชอบกินหวานก็เพิ่มได้อีก
อืม
step หนึ่งอ่ะส่วนที่จะหวานเลยคืออะไรรู้ไหม
ไข่มุกเหรอ
เออไข่มุกหวานแต่ว่าเป็นหวานที่เนื้อไข่มุกเป็นแน่นๆอร่อยอยู่นะ ก็ชบามากินได้อันนี้แก้วละ75 บาทไซส์ M มีตู้หาสติกเกอร์ด้วยจ้า
120
นี่120 บาทเนี่ย
ไฟ
อ๋อ
ก็ได้ค่ะ
เก๋อ่ะชอบ ดู work นี้ ว้าว
อยากชิมไอติม
อุ้ยมึงซื้อโดนัทไปด้วย
ต้อง
โอ้ยน่ากินจัง ใช่เป็นไง
อืมช็อกโกแลตเจ้มจน
หวานน้ำแป้งซิม
โอ้เจมจนเจมจน อร่อยปะ
อร่อยมาก
ปึ๊ด
Oh, you're so funny.
อิ่มมากเลยครับ กินทางข้าว กินทางขนมต่างๆนะครับ ชอบมากเลยนะครับ ข้างในนี้มีกิจกรรมมากมายเลย ถ้าใครผ่านแถวนี้ก็แวะมาได้เลยนะครับ ที่ The Circle ราชพฤกษ์นะครับ เยี่ยมไปเลยเราต้องไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ดูเยอะๆนะครับ ให้เราโด่งดังเป็นพลุแตกครับ ฝากด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับครับ คุณนายครับ บ๊ายบายครับ